สวัสดีครับกับสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านครับ สวัสดีเช้าวันพุธนะครับที่ หก เดือนกันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับเป็นตู้เบสนะครับ บี วี นะครับ สิบแปด นิ้วนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ต้องการหรือว่ายังมองหาอยู่นะครับใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับตัวนี้มีเข้ามาอยู่สี่ใบนะครับสำหรับ บี วี นะครับ สิบแปด นิ้วนะครับ สำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ต้องการหรือว่ายังมองหาอยู่นะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ตะแกรงฉีกนะครับตัวนี้ตะแกรงฉีกขอบเหล็กเต็มใบนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับสภาพตู้ก็อยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าสภาพสวยนะครับตัวนี้ สภาพสวยมากนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการหรือว่ายังมองหาอยู่นะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับเข้ามาอยู่สี่ใบนะครับสำหรับตู้มือสองนะครับสภาพเยี่ยมนะครับตัวนี้ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด แล้วก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ ครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโอ ซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นตู้ บี วี นะครับ บี วี สิบแปด นิ้วนะครับตะแกรงฉีกนะครับไม้อัด ยี่สิบ มิลนะครับตัวนี้ ขอบเหล็กเต็มใบนะครับก็ถือว่าตู้สภาพสวยงามนะครับ สภาพสวยงามนะครับด้านบนนะครับตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นตู้ ทู เค นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ทู เค เหลืออยู่ประมาณ หก ใบนะครับสำหรับ ทู เค นะครับขอบเหล็กนะครับที่จับเหล็กนะครับสวยๆนะครับเหลืออยู่ประมาณหกใบนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับสำหรับตู้ ทู เค นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของด้านหลังนะครับของ ตู้ บี วี นะครับ ตัวนี้ก็สภาพก็ถือว่าโอเคนะครับด้านข้างนะครับตัวนี้ สวยงามนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับสำหรับตู้ บี วี นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสเปคคอนนะครับสเปคคอน นี้ใส่ดอกด้านหลังนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่ต้องการนะครับตู้มือสองนะครับสภาพเยี่ยมก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้ถูกๆนะครับตัวนี้ ออเดอร์หกนะครับสำหรับตัวนี้ใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการหรือว่ายังมองหาอยู่นะครับ ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับตัวนี้ ไม้อัดแท้นะครับตัวนี้ ออเดอร์หกนะครับขอบเหล็กนะครับตัวนี้ สำหรับท่านที่ต้องการนะครับมีอยู่ประมาณ แปดใบนะครับสำหรับออเดอร์หกนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการตู้ราคาถูกๆนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ตู้ W นะครับตัวนี้ ดับเบิลยู เก้าสิบ นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการใบละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับตัวนี้สภาพเยี่ยมนะครับตู้ ดับเบิลยู เก้าสิบ นะครับยังอยู่นะครับสำหรับท่านไหนที่ ยังมองหาอยู่นะครับตัวนี้ดูด้านในนะครับไม้อัด ยี่สิบ มิลนะครับตัวนี้พอร์ตลมสองฝั่งซ้ายขวานะครับ ตัวนี้มีฟิลเตอร์ผ้าด้านในนะครับ ตู้นี้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่ต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้มือสองนะครับสภาพเยี่ยมนะครับก็แวะเข้าชมได้นะครับ ราคาเบาๆนะครับราคา บ้านๆนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ตอนนี้นะครับออเดอร์หกนะครับฝั่งนี้จะเป็น W นะครับฝากพี่ๆสมาชิก เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับตู้คลิปนี้นะครับจะเป็นของตู้ บี วี นะครับ สวยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิวนะครับแต่เพียงเท่านี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ